ครับก็มาพบกับช่างชุนโมดิฟายครับ วันนี้ก็เปลี่ยน ท่อยางอินเตอร์กันครับ อันนี้ของแต่ง จากสำนัก BRD ฮะบางมด Racing Shop อันนี้ก็เป็นท่อแทนอินเตอร์ครับของเชฟโรเลตแคปติว่า ตัวเครื่องดีเซลนะฮะ ก็ อันนี้ จะเป็นท่อยาง ที่ออกจากตัวเทอร์โบเข้าแผงอินเตอร์นะฮะ ลักษณะของท่อยางก็คือเขาจะ มีขนาดที่บาง เป็นท่อยางซิลิโคน ผสมผ้าใบฮะ อันนี้จะบาง ตัวนี้ถ้ามีอายุงานนานๆฮะ ถ้ารับตัวนี้จะเป็นตัวที่รับแรงดัน จากเทอร์โบนะฮะ ก็ถ้าแตกก็จะตัวนี้แหละชอบแตกก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นท่อ Intake Air ท่ออากาศฮะ จากตัว อินเตอร์ เข้าที่ตัวท่อร่วม ID อันนี้ก็จะเป็นท่อยางธรรมดา นี่ก็ มี น้ำมันรั่วซึมธรรมดา